ปลาขาวมากินเบ็ด แม่นอีหลีก็มีที่แนวถือกว่า
<laughs> โอ้นี่แหละครับพ่อแนวแซ่บครับอยู่ตามระดับครับผมอยู่ตามระดับครับโอ้ยสื่อบ่ถึงเจ้าเหล็กครับพ่อ คุณโอ้ทุทุทุ ขึ้นขึ้นยากลำบากจะหน่อยครับผม ทางขึ้นเนี่ยมาแต่ไกลเห็นบุยบุยโอ้ตัวงามอยู่เลยครับ
ใช่หรอ
ตัวตัวตัวแลนมาพี่แลนมาพี่โอ้โหโอ้ขี้ผงอองลองเลยครับพ่อ
ตัวใหญ่ๆครับพี่น้อง
อ้าวโอ้
โอ้ปลาบูตัวบักตุ้ยไปพี่น้อง
อืมอุ้ย ยอดครับผม
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ออกมายามเบ็ดครับพี่น้องกำลังออกมาฮอดกับลูกเขยครับ เสื้อไว้หนองสองห้องนี่เนี่ยสิบกว่าหลังครับ แล้วก็พุ่นแล้วครับบัดนี้อยู่น้ำยังพุ่นละครับ สายนี้แหละครับ เสื้อเบ็ดเหยื่อลูกกบครับเหยื่อหวกคือเก่าละครับพี่น้องไปไปรุ่นนำกันเด้อครับมื้อนี้ เดี๋ยวระยามอยู่นี่ละก่อนมันมีหลายหลัง
สิบกว่าหลังรุ่น
เออไปเริ่มมาแต่ส้นนั่นละลูกฝากกุกขามาจากไหน
ครับพ่อครับ พาไปลุ้นน้ำกันนะครับมื้อนี้ว่ายามสวยจะน้อยครับเบิ่งนะครับ อันนี้
พี่น้องอยู่หนองสองห้องมีท่านถือจักตัวหีนะ แล้วได้อยู่ได้กินบ่มื้อนี้
<laughs>
ซุปนี้ก็มีคือได้นี่เลี้ยวเบิ่ง
สงสัยสิได้ไปลุ้นอยู่น้ำยั่งครับผม
เนี่ยก็ได้ปลดออกครับพี่น้อง
นี่ครับเขาพ่อน้อยว่านไว้ครับผม ยังบ่ทันได้เกิดเต็มที่ปานใดครับ
ฝนมันมีแห้งพี่น้องเกิดแตะโนนพุ่นล่ะครับมันเป็นดินทรายทางนะ ตรงนี้เป็นดินทามเนี่ยมีค่อยเกิดมันแห้ง ล่อฝนแล้วครับพี่น้อง แถวนี้ก็พอได้อยู่เห็นแน่อยู่ มันข้าวเดียวไหมครับพี่น้องมันมีข้อละเปะลงลึกมันเลยมีเกิด แถวนี้เกิดอยู่
พวกนี้ทางคุ้ยขามบ่ครับพ่อครับ
แม่นท่านพระใหญ่สิทธิ์บ้านเพิงเพิ่นห้ามมาเลี้ยงควาย
อืม
ทางโบราณ
ทางโบราณอีหลีครับผม ว้าค่อยยางจนแบบว่าเป็นร่องเป็นรอยครับ
ลงยามน้ำยังได้ครับพี่น้องบัดนี้
เบิ่งครับ โอ้
น้องสองห้องมีได้จักโจ
รุ่นน้ำย่างต่อเลยครับผม นี่ครับหลังแรกของเรา
นิ่งแต่ละ มิจัดเนี่ย
แน่ไปหลังสองก็อุ้ย อหย่างหน่อยๆ
ล้างสองตียุ่นยุดอยู่ได้นะ นะ ยามล้างนี่
หลังสอง
ล้างนี่เหยื่อหอดมีร้อนพี่น้อง เหยื่อหวกครับ แต่ว่าล้างนั่นเอาแล้ว
หุยหุยหุยจุดจุดจุดพูดพูดอ่ะ
นั่นนั่น
พูดอ่ะพี่น้องพูดอ่ะพูดอ่ะ
มันคือเฮาปานปลาขาวแท้ละ
พูดอ่ะพูดอ่ะเอา เด็กการครับ
เฮาน่ะนี่แต่เก้าจะเป็นปลาขาว
<laughs>
เริ่มตาเบิ่งมีถนัดเตาะแต่เงี้ย
มันย้อนแสงจังหน่อยครับ
อาบ้าเด้อปลาขาวมากินเบ็ด
ฮะ
แม่นอีดี
ปลาขาว
เออปลาสูบลูกเอ้ยฮะนะ
เขาปลาขาว เอา
ก็ดีกว่ามีที่แนวถือกว่า
เอา <laughs> โอ้นี่แหละครับพ่อแนวแซ่บครับ
แม่นบ่
ครับ
เพิ่นว่ามันซีนจางซั่น
นี่ครับ
โอ้โหโถ่ โอ้
โอ้ปลา
นี่ ตัวแรกแหกมัน เอาแล้วพี่น้อง
โอ้ปลาสูตรครับผม
ขนาด ปลาสูตรครับ ตัวงามอยู่ดิ เกาะรุ่นนี้มีได้ยานหลุดเนาะ
แต้มแรกเข้ามาแล้วครับผมแต้มที่สองสิตามมาครับ
อ่ะถ้ารุ่นต่อเด้อถือเอาเนี่ยได้ลูก
เออยังสิครับพ่อ มาลุ้นน้ำกันครับผม ยามไปทางพุ่นแล้วครับ
เหยื่อก็ได้ปลดทิมพี่น้องเลย เหยื่อแทบมีร้อน โอ้ย
เอา
ฟังน้ำยังพี่น้อง
หลังนั้นคืออยู่ได้ครับพ่อ
ห้อย เอาเลยได้พี่น้องหลัง
เดี๋ยวด้วยครับ โอ้ปลากดครับผม
ปลากด
ปลากดหน่อย <laughs> สุดยอดเลย
ยังไข่กว่ามีได้แนวถือเนาะพี่น้องนะครับ ตัวปลากด ใหญ่กว่าปลาสะแงงหน่อยนึง
ตะแนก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 
มาถือเบ็ดหลังน้อยเพื่อพอดีตัวนี้
อ๋อตัวน้อยก็ต้องกินเบ็ดหลังหน่อย
แม่น เข้าเอ็น
<laughs>
ยานอยู่เด้ตัวน้อยก็ได้
โอ้ตัวน้อยละอันตรายครับ
ผิดไล่แรงอยู่เด้เนาะ
สวยอันตราย
ขำหูแทบเลยมีเห็นหางพี่น้องเลย อ่าสองตัวแล้ว
สองตัวผ่านไปครับ
รุ่นต่อได้ครับพี่น้องหาอยู่หากินอีสานบ้านเฮาก็แบบนี้แหละครับ
ยังครับพ่อขึ้นได้แจ้งสันครับพ่อ
มันแม่นอยู่บ่เลี้ยวไปก็ขั้นเบ็ดตีงอยู่เด้เนาะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยโยกตามระดับครับผมโยกตามระดับครับเออ
หลังที่
ขอขอให้ตัวใหญ่ๆนี่ด้วยครับ เออโอ้น้ำมันยาลาบครับผม
หารุ่นเด้อพี่น้องเบื้องการตีงคือปลาบู
เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนพอหน่อยก่อนครับ
ไปเบิ่งดูลูกพาพี่น้องไปเบิ่งก่อนเลย แม่นปลาบูคือพ่อว่า
บ่ตีบ่หยังเจ้าวะ หวบแม่โอ้ยสื่อบ่ถือเตอเลขครับพ่อ
แม่นบ่
แม่นครับพ่อครับ
พ่อพี่แม่น
คุณโอ้ทุทุทุเอา
เลยเอาเงินถึงง่าไม้ละ
โอ้พี่น้องเอ้ย แม่นครับผม อื้อหือมาแล้วมาแล้ว
โอ้ปลาบูเนาะ
นี่ปลาบู
บ่มีรุดคันได้เกาะรุ่นนี้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวพ่อเราปลดเลย โอ้มดดำกัดคอ
บดดำกัดเขียน
มันอยู่น้ำต้นน้ำมายาลาบมีแต่มดดำทั้งหมด
บดดำนี่กัดเจ็บเลยนะครับ
กะมีเจ็บแห้งลูกพอพอรำคาญ
พอรำคาญ แต้มสามเข้ามาแล้วครับ
มีแต่มดดำเต็มนี่ สามตัวแล้วพี่น้อง รุ่นต่อไปเด้อครับมื้อนี้
โอ้วิวบรรยากาศ ได้อีดีครับผม <laughs>
เงามันละอยู่พุทธได้กลางข้างหน้าเฮาพุทธได้นี่
อันนี้มันลงไปหอดดินมั้นี่ครับพ่อพ่อวะ
ปลายมันดุมีหอด
อืม
กกมันละอยู่พูดละข้างหน้าเฮาพุทธนะ เพราะว่าเห็นห้อยน้ำโหน้ำลุลงคางคันนาพุทธละครับพี่น้องมีมันสั้นได้ไหมตัวนี้เบิ่งละปลายมันอยู่พี่
อืม
เงามันต้องอยู่พุทธ
นี่แหละครับพี่น้อง
จับดีๆแล้วตับ
ครับพ่อครับไม่ต้องห่วงเลยครับพ่อครับ ขึ้นขึ้นยากลำบากจะน้อยครับผม ทางขึ้น
โอ้
เอกเล่นเจอครับผมโอ้มาอยู่ข้าวพอหน่อยเริ่มใหญ่แล้วครับ เป็นปลาแล้ว
เพราะยานแต่มันงอยลงอีกแล้วยามน้ำยังมา มันงอยฝั่ง มีท่านได้หอดปีคักกำลัง กำลังจะส้นโคก
ถืออยู่บ่ครับพ่อ
เลี้ยวไปกลางนั้นสีนู่นนู่นย่อมจากป่าไปเลยยามตรงนี้กัน เบื้องตีงจ้าคือปลาบูคือเก้าเถอะเนาะคนเนาะ
อืมบ่ค่อยนั่นปานใดก็ดี
เออมันดึงมีห้าวไปเลย เออพาพี่น้องมาลุ้นแถวนี้ละ เฮ้ยสองหลังเลยได้ลูก
โอ้สองหลัง
โอ้หลังพุ่นกับแม่นตีงมึบมึบอยู่มาจากปลาไปเลย
ครับพ่อ
อ่ะไปลุ้นเด้อครับพี่น้อง ถ้านี่มีได้ลงเสื้อสักแต่ถึงแล้วมันหกเมื่อวานเลยมนลงลงเบิ่ง หลังนี้ก็คิดว่าปลาบูนี่มันตีงกาแต่นี่ น่ะแม่นอีหลีพี่น้องฮะนะ เออปลาบูว่ะ เฮาท้าเฮาท้า เบิ่งจังหวะตีงเพิ่น
โอ้ยปวดนะ
เบิ่งง่ายเธอได้ปลาบู ยืดเทละบาท แต่ถ้าตัวไม่ใหญ่ปลาเลยครับพี่น้องขนาดเยินปลาเข็งนะยังตัวใหญ่ ปลาบูครับพี่น้องอย่างงามเลย
บ่ค่อยติงบ่ค่อยหยังเนาะ <laughs> นิ่งซื่อโซโลอยู่คันแม่น
ติง ติงเธอหนึ่งสองเธอแล้วก็อยู่ปลาบู เอาถุงมาเสือลูกบาทนี่
อ๋อ
เอาถุงเรียบร้อย
แต้มสีของเรา
หลังนั้นจักแล้วมันป่าเพลอหลังนะเดี๋ยวเบิ่งกันเด้อ เสียบไปนี่กันเบ็ด ทานี้เสือไว้ห้าหลังครับพี่น้อง หามองลงเนี่ยมันหกครับโอ้ปลากดลูก
เอ้า
กดปลากด
กดว่าเป็นปลา
กดตัวไข่ก็วางหันอยู่ พี่น้อง ปลากดอันนี้ เออ ตัวงามอยู่นี่
<laughs> งามอยู่เลยครับ
เข้าเบ็ดจัง หยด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 อย่าดีนเด้อ
โอ้
เสียวอยู่เด้พี่น้อง นั่น
เฮ้ย
<laughs> เอาถุงเอาเสียหน่อยนึงครับพี่น้อง
โอ้บาทเลยครับ ปวดได้นี่ครับปลากดนี่
อืมเอาบีบมาจังหน่อยแต่มีมีแห้งสัมปลากระแยงแล้วลูกปลากระแยงเจ็บแห้งกว่าเด้
โอ้
แปลกอยู่ปลากดตัวใหญ่กว่าแต่ว่าเจ็บมีแห้ง มองนี่ไปไม่ได้เฮาได้เงินพุ้นได้บาท
พ่อพ่อครับพ่อครับ
ฮะ
แม่นบ่พ่อทานั่นที่พ่อใส่ไว้เป็นน้ำบุยบุยบ่คันไหมครับ
สิเลอ
นั่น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 มองชายหาดไหมครับพ่อ
เกาะน้อยนั่นบ่
แม่นแม่นครับเลยตรงเลยกอไม้ไปจักหน่อยแม่นเบ็ดพ่อบ่ครับ
เออแม่นอยู่ได้ลูก
เป็นน้ำบุยบุยขึ้นนี่ครับนะครับ
โอ้ปะสันเฮา
เอาแล้วพี่น้องเอาแล้วพี่น้อง
ไก่ได้พี่น้อง
<laughs> ครับ
ได้อ้อมขึ้นระยะทางร้อยเมตรพุ่นละ
ไปลุ้นน้ำกันด้วยครับ ทาตรงขามตรงนี้แหละครับผม โอ้ไปบูหนีได้บ่ครับพ่อ
ไปนี่เลยได้ลูกไปได้อยู่
จัดไปครับพ่อ ท่านี่แหละครับท่านี่แหละครับ
โอ้สอบหลักโค้งมาฮอดพี่น้องเลย คุกกะคุก
<laughs>
มองสั่นเขาได้หลุดระวังเด้อ ปลาไปเด้อไปลงเลงลงเลงสองล้างติดเพียงเดียวเลย
ปลาหยังครับเนี่ย อุ้ยคือเป็นปลาสั่นนะปลากดบ่
เดี๋ยวเบิ่งว่าปลากดนั่น ปลากดไงเด้อ
โอ้ถือว่าได้มือตัวนี้ลง
เมาล้างมันที่นี่ละก่อน
อืออือ
โคปลากดอยู่นี่
เนี่ยมาแต่ไกลเห็นบุยบุยโอ้ยตัวงามอยู่เลยครับ โอ้ยดู
หยุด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 
เสร็จแล้วโอ้ตัวตัวแลนมาพี่แลนมาพี่โอ้โห
นี่
โอ
เล่นหาท่าหึนตัวนี้
้
นี่พี่น้องปลากดครับตัวอย่างงามเลย ท่านี้รอบก่อนกับใหญ่ปางปะได้ตัวใหญ่กว่านี้จักหน่อย
โหขี้โผอองลองเลยครับพ่อ
ปลากดมันขึ้นมาท่าเก่านี่แหละพี่น้องโอ้บ้านนี้มีประมาทต้องปรุงเสื้อพื้นเนาะ
โอ้พ่อ ล้างผุ่นกับว่าแมนถืออยู่ดีครับนั่นครับ
สิเลย เออนั่นละสองหลังเฮงเดียว แต่เอาตัวนี้สักก่อน <laughs> มาถือมาถือเบ็ดน้อยพี่น้องเอ้ย
<laughs>
เออไข่เนี้ยกำโหหางคน
อืม
ตอนเฮาถุงละวางหันปักมือส่วนนี้ยังมาฮื้อทีหลังเนาะสามสี่หลัง
ครับพ่อเอาตัวมันถือก่อนนะครับ
แม่น เข้าเพชรหยองเข้าเอ็นครับพี่น้อง มาถือเบ็ดน้อยๆเองเลย นะพี่น้อง เบอร์สิบ
สิบสามบ่ครับพ่อ
สิบเลยวะ มีสิบสามสุ่มนี้สิบเอ็ดอันนี้แม่นละอยู่ได้ละเบอร์สิบเอ็ดเอาตัวนี้กันเด้อพี่น้อง
อืม ตัวนี้เห็นแตะปากครับแต่ว่าบ่ติงบ่หยัง
โอ้ปรากฏน้อยอันนี้
เมื่อยแล้วบ่ปากโอ้นั่น
นั่น ก็ละมักเสื้อน้ำยังอาศัยว่ามันได้ปรากฏครับพี่น้องหาปลาหนัง รุ่นนี้ได้หนองบางอย่างก็ได้
<laughs> อันตราย
ปลดง่ายอยู่ได้ปรากฏ
เอาปลาจุ่มน้ำจะน้อยครับ ไปฮอดบ้านจังบ่ได้ตะอันนั่นครับจังบ่ได้เหย้าครับผม ยางมายามหลังทางนี้ให้พ่อน้อยครับ เหมือนเหมือนอ้าวได้ปลากดอีกแล้ว ปลากดหน่อยครับผม โอ้หน่อยกินหน่อยกินดินเลยครับ เออ โอ้หลุดซะเนาะโอ้ตาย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  นี่ พ่อน้อยยามอยู่ฟังทางพุ่นครับ อ่ะเดี๋ยวเอาปลาเข้าถุงก่อนครับผม โอ้ดุนน้ำกันครับหลังนี้ครับ
เห็นมันซื่อๆเนาะนั่นมันถืออยู่ได้ครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งเอสซื่อๆอยู่ว่ามีถือ มันมาซื่อๆผมยุดเลยนะครับ
<laughs> ตอนแรกจะนึกว่าตะหลังพูดเนาะคือปลาบู
นี่แหละล้างนี่แหละลูกเขาจะปลาผมเด้อครับเบิ่งเด้อครับพี่น้อง ถ้าจริงอันนี้จะปลาบูน่ะน้ำบุยบุยเห็น
โอ้ยเห็นแล้วครับเห็นตัวปลาแล้วครับผม
ทำคือเลย
ดำคลืออยู่ครับปลาบู โอ้ขออภัย
โอ้เออกระไรเฮาตา ตัวงามจะได้พี่น้อง ตัวนี้คือเกาะเป็นตะลุดแต่ละอย่าลุดเด้อ เสียบลงบักเลิกเลยดิ
โอ้ตัวงามอยู่ดิ
ตัวงามมาลุดตัวนี้
คนอ่ะ อืม
โอ้ตัวอยู่กว่าบูตัวนี้ไหมตัวตุ้ย โอ้ปลาบูตัวบักตุ้ยเลยพี่น้อง
ปลาบูนี่ปากกว้างเนาะครับเนาะ
แม่นหรอก สามารถกินเหยื่อได้สบาย พี่น้องปลาบู สามบูนี่หมดลูก
แม่นครับพ่อ
ได้การเว้ย
มีไอ้หนึ่งโทรมาเนี่ยโอ้ยตามเห็ดปลาบูหนึ่งซีอิ๊ว หนึ่งปลาบูสู้เบิ่งเนี่ยนะ
พ่อน้อยก็เคยแต่นึ่งโบราณเสื้อเก๋อเสื้อแต่ไข่ธรรมดาครับ
หนึ่งโบราณ
แต่ว่าเสื้อซีอิ๊วมีท่านเคย
หลังนั้นคือเป็นตอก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 
มีแม่นแม่นอยู่บ่ลูก
<laughs> ว่า
ถ้าเธอก็จะเฮลูกล่อง เบิ่งอยู่เอ็ดเป็นบ่ตาม
บ่ครับพ่อครับ <laughs> เหลียวจัดเลยเหรอครับพ่อ
นึ่งแต่ซีอิ๊ว
<laughs> โอ้ปลากดตัวนี้ครับ
ปลากดบ่ลูกปลาเสื่อมนะมั้ง
โอ้ปลาเสื่อม
ปลาเสื่อมปลาเสื่อมมันนะโอ้ ตามหามานานก็เห็นตัวนึงอันนี้ก็ได้
ปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียม
นี่ ตัวมีใหญ่ครับพี่น้อง เจ็บหัว
อ้าวโอ้
โอ้ไข่อยู่ตกถึงโคกพอดี
รู้เถอะ
นี่
ขายขันปลากดจิบของของแห้งปลานี่ครับผม
พอดีพี่น้อง หอยคันปรากฏใหญ่ตัวบางคันก็โอ้ยเสียดายอย่างแห้งละ ฮะได้อยู่แล้วครับพี่น้องมีไปสิเลยละ เหลืออยู่ประมาณเจ็ดแปดหลังนี่แหละครับพี่น้องรุ่นต่อครับ
คึมคึมมาแถเนาะตาเสา
มีตกเราลูกเอ้ยเป็นแนวนี้เบิดมือเมื่อวานนี่ก็ได้
<laughs> ตกมาใส่เขาให้พ่อน้อยซอยเดิมนะครับ ฝ่าฝนครับ ใกล้สิเมิดแล้วเด้ครับนี่ครับ
แล้วเอาแล้วหลังตัวหน้าเอาแล้ว
ฮะ
ซื้อแล้วลูก
โอ้ โหโธ่ ปลาอย่างน้อน่ะเนาะ
ว่าแต่ว่าปรากฏน้อยอยู่นี่
เพิ่นครับเอ้ย
อย่าว่าได้ปลาสูตรคือบางหัน โอ้กดน้อยนี่ กดน้อยไงเสือ
เอาเนี่ยปวดขาวดองๆขักขนาดนี้ครับ
มันน้ำใสดิมันเห็นเฮา เอาปลากดขับ หลังนี่ ตัวน้อยเหมียวขึ้นสูงดอก ขั้นตัวใหญ่ก็ว่า ต้องเอาขึ้นสูงๆได้เนาะห้ามหลุดคือปลาเสริมบางหัน อะเก็บเล็กผสมน้อยก็แล้วพอได้อยู่ได้กินอยู่ละมาพี่น้อง ที่แรกก็ว่ามันไม่ได้กินแล้วยามอยู่หนองสองห้องเนาะ หลังเลิกกับมิดอิ่มซิมอยู่หัวคือบ่เนาะสนอง รุ่นต่อได้ครับพี่น้อง
เหมือนเหมือนไก่สิเมิดแล้วครับ นี่นะครับ ถึงประมาณนี้แหละครับผม ไปจังไดล่ะครับพ่อเฮา
นี่นะมันไปนี่แล้วลูก
โอ้
มองเก่านี่
<coughs> ของแท้เลยตัวนี้ครับ
ขามา มันล้มมาทางนี้บัดนี้ขากลับลง มัน ต้องได้ยอง ออกซะก่อนนี่
<laughs> แอคเลนเจอร์ด้วยครับยามเบ็ด
ปืดนี่
โอ้โห โอ้หนาหนาอีหลีนะครับ หนาเนี่ย
มาแบบรุ่นที่เด็กไง เหยียบมันเป็นทางก่อน หกแค่ เอ็ดคันเบ็ดก็ได้ได้รุ่น
แม่นบ่ครับพ่อ
เหนื่อยอยู่ได้โซนอันนี้ก็ได้
ท่าสุดท้ายแล้วครับแม่นแม่นบ่ครับพ่อครับท่าสุดท้ายแล้วบ่ครับ
แม้ยังมีสามสี่หลังนี่แหละลูก ได้แล้วถือบ่ทารุ่นเด้อพี่น้องเอ้ย หลังสี่หลังนี่แหละ ระวังมันจะเลือดเด้อ มันสุดเลยเด้อ
นิ่งครับ อุ้ยหลังพุ่นเลยครับพ่อ
หลังนั้น นะ
พูดพูดพูดครับพ่อ
เออหลังนั้นก็แม่นคือตัวน้อยแต่พี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งปีกว่าปลาขาวน้อยนี่
<laughs>
หลังนี้มีที่แต่ว่าหลังต้นหน้าก็ที่อีเด้
ใช่ครับพ่อ
ว่า เสียงแหบแห้งมันละ
โอ้โห หลังนี่นะครับ
ปลาซื้อมันตัวมีใหญ่
โอ้ขันว่ามันบ่นั่น นี่นี่ครับนี่นี่ กิลิตครับผม
ปลาเสริมพี่น้องปลาเสริม ฮะนี่ก็มีทื่อได้ตื่มเดียว เล็กๆผสมผสมน้อยกับพ่อมกเลยอย่ารุดเลย
เอ้า
มันก็น้อยๆดิปลาเสริม ใครอยู่ตกถึงโคกครับพี่น้องเอาได้อยู่ เติมเล็กเติมน้อยไป โอ้ฮ้อนแต่เศร้าเว้ยมัน
ครับ เพิ่นมาโยนระเบิดใส่ปลาบ่ครับนี่ดีครับยกขาพอไหมครับ
ที่เลย โอ้ โอ้อันเปิดเลยก็เด็กน้อยดินน่ะไหม
กระโพกลูกบอลครับ
<laughs> มันเตะขึ้นเห็นเตะเตะแล้วเนาะ มันมีเตะบ่ครับเป็นทรง
บ่แตกครับพ่อนี่
บ่ อืม อันตรายอยู่ดิเนาะ
โอ้ทางนี้แห้ง แห้งเลยครับ
สามหลังพี่น้อง ปลาขาวน้อยแน่นอนหลังนะ
เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนครับหลังนี้หลังหลังสุดท้ายครับผม
นั่นจะแลนจะแลนขาวบะแดนอยู่
<laughs>
โอ้โห ปลาบูสร้างมี
โอ้
ปลาบูสร้างมีมาขาบเนาะ
<laughs>
ปลาลังน้ำตัว
เขาลังน้ำ
ฮันน่ะพี่น้อง เบิดแล้วได้ครับบัดนี้หลังนั้นก็มีถือนะแค่หลังนั้นแหละครับ
<laughs>
ก็ถือว่าหมานพอได้อยู่ได้กินอยู่แล้วมาเนาะเดี๋ยวละเมอเทพี่น้องเบิ่งแต่บ้านผมเด้อครับบ้านนี้ มาฮอดบ้านแล้วได้ครับพี่น้องเดี๋ยวเทผลงานออกให้เบิ่งก่อนครับนี่ละผลงานเช้านี้ก็ได้
โอ้สิ
หักแง่งมันก็เลยมันคาพาแง่งครับ
ยามอยู่หนองสองห้องนี่มาส่งนี่บ่คือครับ มานำยั่งนี่โอ
ถือถือเป็นช่วง้
ได้การเลยครับผม ปลากดกะได้หลายอยู่เด้ครับแต่ว่าเป็นปลาน้อยครับผม ปลาบู่นี่ประมาณสี่โตวครับ
ฮอตซี่บ่ลูก
มี มีตัวเทาๆตัวหนึ่งครับ นี่อุ้ย สุดยอดครับผม
สี่ถึงสาม
สี่ตัววะครับพ่อ
สาม
อ๋อสามตัวครับ <laughs>
<laughs> เอ๊
ปลาเสี่ยมสองปลาสูตรหนึ่งปลากดปลากดงามๆตัวหนึ่งครับผม
นี่แหละครับผลงานเช้านี้ก็ได้ครับออกไปหาอยู่หากินก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ได้ครับเสื้อเบ็ด น้องสองห้องกับน้ำยั่งครับ น้องสองห้องมีได้จักตัวพอดีไปได้อยู่น้ำยั่งนี่แหละครับพอได้อยู่ได้กินครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเด้อครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่เด้อครับ ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ